แล้วแต่จินตนาการของเรานั่นเองนะคะทีนี้ วันนี้เรื่องราวของเมฆที่คุณครูเอามาฝากเด็กๆนะคะได้เค้าโครงเรื่องมาจากนิทานจากท้องฟ้า หนังสือชุดหนังสือภาษาไทยชุดพื้นฐานภาษาเล่มนี้นะคะคุณครูเอาเค้าโครงเรื่องมา แล้วก็จะมีตัวละคร ตัวละคร อยากทราบไหมคะว่าตัวละครมีอยู่ในห้องนี้ด้วย อ้าวสุดหล่อขอเป็นคนแรกกอละลักค่ะอ้าวกอละลักออกมา อ้าวเรามาดูกอละลัก อ่านี่คือกอละลักเป็น ตัวละครในเรื่องที่คุณครูนำมาฝากคนที่สองเป็น พี่แสนค่ะอ้าวเรามาดูตัวละครของคุณครูก่อนนะคะ อ้าว นี่ตัวละครตัวที่สองคือพี่แสนตัวละครตัวที่สามอิสริยาค่ะ อ้าว มีตัวละครมาแล้วสามตัวละครตัวที่สี่ สายป่าน ใช่ไหมคะ สายป่านด้วยหรือเปล่า สายป่านด้วยหรือเปล่า อ้าวด้วยออกมาค่ะ ตัวที่สี่เป็นหนอนหนังสือต้องใส่แว่น วรกมลค่ะ ตัวที่ห้า เป็นสุดสวย ชอบอยู่ในวังร้องเพลงไทยอ้าวพริกไทยค่ะอ้าว ทั้งหมดนี้เป็นตัวละครที่อยู่ในเรื่อง นิทานจากท้องฟ้าคนนี้ชื่ออะไรนะคะแนะนำให้เพื่อนฟังนิดนึงผมชื่ออะไร
ชายกรลักษณ์ชื่อเล่นชื่อว่าไกครับ
คนต่อไปค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายแสนวิชาครับ ชื่อเล่นชื่อกวางตุ้งครับ
คนต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอิสริยาสายตรง ชื่อเล่นชื่อไอซ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสายปานดิดปาน ชื่อเล่นชื่อว่าปานค่ะ
คนต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวรกมลสันติวิการวงศ์ค่ะ ชื่อเล่นวรเนยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชยานินพงษ์ผาชื่อเล่นชื่อพริกไทยค่ะ
อ่านะคะเพื่อนๆปลายทางก็เห็นตัวละครของคุณครูหมดแล้วและตัวละครคนสุดท้ายก็คือครูอ้าววันนี้เรื่องราวของเราจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับนิทานจากท้องฟ้าอ้าวกลับไปนั่งที่ได้ค่ะครูแนะนำตัวละครให้แล้วทีนี้ตัวละครทั้งหมดนี้มาเกี่ยวข้องอะไรกับนิทานจากท้องฟ้าเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเข้าสู่นิทานนะคะเด็กๆต้องฝึกอ่านคำกันก่อนพร้อมไหมคะ ไหนใครพร้อมแล้วบ้างยกมือขึ้น ใครยังไม่พร้อม ถ้าใครไม่พร้อมก็คือคนที่นั่งแล้วเอียงซ้ายเอียงขวาศีรษะก็หนักหนักไม่อยากจะคิดอะไรทั้งสิ้นอ้าว มีไหมคะ อ้าวไม่มีเมื่อไม่มีถ้าอย่างนั้นเราไปฝึกอ่านคำตามภาพกันก่อน คำที่หนึ่ง อ่ะ อ่ะฝึกอ่านคำตามภาพภาพแรกเป็นอะไรคะ เป็นอะไรคะลูก อ้าวเป็นกำแพงที่ทำด้วย อิฐนั่นเองอ้าวอ่านพร้อมกัน อ่าแล้วภาพนี้ล่ะคะ เป็นอะไรเนี่ย อ้าวทรายที่อยู่เป็นแบบนี้เราเรียกว่าอะไรคะ อ้าวอ่านพร้อมกัน ต่อไปแล้วภาพนี้ล่ะคะ ทุ่งหญ้า ภาพต่อไปค่ะ นางฟ้า ภาพต่อไปค่ะ อิฐไม่ใช่อะไรนะคะ อิฐนะคะ ถ้าเกิดว่าเอาสระอีออกเติมสระอูเข้าไปมันจะกลายเป็นอะไร อูฐนั่นเองนะคะเป็นสัตว์ที่ใช้ในการเดินทางในทะเลทรายนั่นเองนะคะแล้วภาพนี้หลายคนชอบมากเลย มงกุฎนั่นเองนะคะแล้วภาพนี้คุณครูก็ชอบชอบอยากได้สักเม็ดหนึ่ง อ้าวเพชรนะคะ แล้วภาพนี้ อ่ะภาพนี้คืออะไร อะไรคะ อ้าวคนนี้มีความสามารถมากเลยเห็นไหม อะไรคะ อ้าวเทวดาเวลาจะไปไหนมาไหนต้องทำยังไงไป ดำดินไปเทวดาอยู่บนท้องฟ้า ต้องทำยังไงคะ เหาะไปนั่นเองนะคะ แล้ว สัตว์ตัวนี้สัตว์ตัวนี้ รู้จักไหมคะ อ่าพญาครุฑ แล้วสัตว์ตัวนี้ อ่าพญานาคพญาครุฑกับพญานาคเนี่ยเป็นสัตว์ที่ ชอบทะเลาะกันเออเพราะมีอำนาจเหมือนเหมือนกันนั่นเองอะทีนี้เด็กๆดูภาพแล้วคราวนี้คุณครูจะให้มาถ่ายภาพจากที่คุณครูนำมาฝาก อันนี้ซ้ำให้ดูคราวก่อนยังจำได้ไหมคะ อ่าให้ดูของจริงไปแล้วคราวนี้มาดูว่าภาพแต่ละภาพที่เกิดจากจินตนาการของเด็กๆจะเป็นภาพอะไรบ้าง ภาพอะไรคะ ก้อนเมฆก้อนเมฆเป็นยังไงคะลูก ก้อนเมฆเป็นไงอ้าวไหนลองจินตนาการดูสิ ก้อนเมฆก้อนนี้เป็นอะไร อ่าเป็นผู้หญิงอันนี้เป็นอะไร อ้าวเป็นม้านั่นเองนะคะแล้วอันนี้ล่ะ ให้จินตนาการเองนะคะไม่ต้องบอกเพราะอันนี้ให้เด็กๆลองคิดดูที่ว่าจินตนาการของเราจะเป็นอะไรได้บ้างนะคะ อ้าวดูภาพนี้อีกที อ้าวเป็นเครื่องบินก็ได้เป็นอะไรได้อีก เป็นนกบินก็ได้ คุณครูให้เด็กๆคิดเองอ้าวอันนี้ล่ะ อ้าวเป็นสุนัขก็ได้ แล้วแต่จะคิดอันนี้ล่ะ เห็นทางเดียวกันหมดเลยว่าเป็นจระเข้ และนี้ล่ะ เป็นอะไรคะ อ้าวเป็นหน้าคนก็ได้เป็นอะไรได้อีก เป็นอะไรได้อีกจินตนาการได้ตั้งเยอะแยะ อ่ะดูภาพนี้อีก อ่าเป็นคนแก่และนี้ล่ะ อันนี้ล่ะ อ้าวเป็นขนนกแล้วแต่จะคิด อันนี้ล่ะ เหมือนอะไรคะ เหมือนจานบินไหม อ้าวเมฆรวมตัวกันเหมือนจานบินเลยอ่ะทีนี้ดูภาพนี้ เหมือนอะไร อ้าวเหมือนมังกรนะคะเด็กๆบอกว่าเหมือนมังกรอ่ะถ้าครูใส่ภาพนี้ลงไป เอาเส้นลงให้ อ้าวดูของจริง เหมือนไหมคะ เหมือนไหมคะลูก เหมือนอ่ะดูภาพอีกทีเอาภาพนี้ เห็นอะไรบ้าง เห็นอะไรคะ เห็นอะไรคะ อ้าวเห็นไดโนเสาร์อีก อ้าวมีคนบอกว่าเห็นนกอ้าวให้เห็นชัดๆอีกที อ่ะ เมฆหน้าตาเป็นยังไง อ่ะให้ดูชัดๆวาดเป็นลายเส้นมาให้ อ่าเป็นนกอีก แล้วมันนกมันกำลังทำอะไรอยู่ลูก อ่านกกำลังบินแต่ว่าก้อนเมฆที่อยู่ข้างล่างสามารถจินตนาการได้อีกเป็นอะไรได้อีก เป็นอะไรคะเป็นสุนัขได้อีกเห็นไหมคะว่าจินตนาการสามารถที่จะก่อเกิดอะไรมากมายตั้งหลายอย่างถ้าเด็กๆรู้จักฝึกคิดนะคะวันนี้ออกจากห้องเรียนปลายต้นทางแล้ว เดี๋ยวพอหมดชั่วโมงลองมองขึ้นไปบนท้องฟ้าที่เราจะเห็นก้อนเมฆเป็นอะไรได้บ้างนะคะ อ้าวทีนี้จากภาพที่คุณครูให้ ให้ดูอีก ชอบดูไหม อ่าเป็นอะไรคะ อ่าเก่งมากอันนี้บอกว่าเป็นช้าง อันนี้ล่ะ อ้าวแล้วแต่นั่นเองอ่ะให้จินตนาการเองครูยกตัวอย่างมาให้ดูแค่สองสามภาพแต่ว่าภาพเหล่านี้คุณครูไม่ได้เป็นคน วาดขึ้นมานะคะครูหามาจากอินเทอร์เน็ตมาให้เด็กๆนั่นเองทีนี้ คราวนี้ตัวละครที่คุณครูให้มาดูเมื่อสักครู่นี้ จะเริ่มแสดงตัวของเขาแล้วค่ะอ้าวพร้อมไหมยัง พร้อมไหมคะ เดี๋ยวเราจะฝึกอ่านนั่นเองนะคะเราจะฝึกอ่านแล้วเดี๋ยวลองดูว่าตัวละครของเราเนี่ยเขาคิดว่าภาพแต่ละภาพเป็นอะไรแค่อ่ะเด็กๆพร้อมยัง อ่าถ้าพร้อมแล้วเรามาดูนิทานจากท้องฟ้านะคะเขาโครงเรื่องคุณครูบอกแล้วว่าคุณครูเอามาจากหนังสือชุดพื้นฐานภาษานั่นเองนะคะของภาษาไทย อ่าเดี๋ยวนะคะ อ่า คุณครูเปิดผิดเดี๋ยวสักครู่ อ่านิทานจากท้องฟ้าอ่าอ่านพร้อมกันค่ะ อ้าวเรื่องของเราเกิดขึ้นตอนบ่ายวันหนึ่งครูบอกเด็กๆว่าจะพาไปดูภาพนิทานบนท้องฟ้าซึ่งมีนิทานสนุกสนุกให้เด็กๆเข้าแถว แล้วก็เดินกันไปที่หน้าอาคารอนุบาลอ้าวต่อค่ะ อ่าหยุดค่ะ ตอนนี้ตัวเอกของเรื่องโผล่ขึ้นมาแล้วก็คือใครคะกอละลักกอละลักถามว่านิทานบนท้องฟ้ามีจริงหรือเปล่า อ่า คุณครูก็เลยบอกว่ามีสิเธอดูก้อนเมฆให้ดูให้ดีก้อนเมฆที่เธอเห็นเป็นภาพอะไรบ้างนั่นแหละเป็นภาพนิทานจากท้องฟ้าคุณครูวรรณรีบอกกอละลักนักเรียนต่างก็มองขึ้นไปบนท้องฟ้าทางทิศตะวันตกเห็นเมฆบนท้องฟ้า เป็นสีครามลอยเป็นกลุ่มๆเป็นภาพต่างๆเมฆบางก้อนต้องแสงอาทิตย์เป็นสีชมพูอ่อนๆบางก้อนเป็นสีฟ้าบางก้อนเป็นสีขาวสวยงามมากเมื่อเมฆเคลื่อนตัวตามลมพัดภาพก้อนเมฆที่มีรูปร่างต่างๆก็เปลี่ยนไปเพราะฉะนั้น ภาพมันจะเปลี่ยนไปเพราะอะไรคะลูก เพราะอะไรคะ เพราะลมพัดนั่นเองนะคะอ้าวต่อนิดนึง เธอดูเมฆดูดูก้อนเมฆสิแล้วเธอคิดถึงเรื่องอะไรบ้างลองเล่านิทานจากก้อนเมฆตามความคิดของเธอได้ไหมอ้าว คนที่เป็นตัวละครคนต่อไปคือใครคะ อ้าวอิสริยาไหนลองอ่านให้เพื่อนฟังหน่อยอ้าวกรลักษณ์เอาไมโครโฟนไปให้อิสริยาค่ะ
หนูเห็นนางฟ้าใจดีสวมมงกุฎเพชรด้วยค่ะ นางฟ้ากำลังเหาะมาที่ทุ่งหญ้า อิสริยาพูด
อ่าอิสริยามองไปที่ก้อนเมฆแล้วบอกว่าหนูเห็นนางฟ้าใจดีค่ะคุณครูสวมมงกุฎเพชรด้วยนางฟ้ากำลังเหาะมาที่ทุ่งหญ้าคนต่อไป อ่าพี่แสนค่ะ
คุณครูครับ ดูเมฆก้อนนั้นสิครับ แสนชี้ให้คุณครูดู ดูเมฆก้อนหนึ่ง นกอินทรีกำลังพาสุนัขไปเที่ยวด้วยกัน แสนเล่าตามความคิดของเขา
แสนเล่าตามความคิดของเขาทีนี้คุณครูคะดูเมฆก้อนนี้สิคะมีไดโนเสาร์ใครจะเป็นคนเล่านะ ใครจะเป็นคนบอกดีคะ ใครเป็นคนบอก พริกไทยค่ะ
คุณครูคะ หนูดูเมฆก้อนสิคะ มีไดโนเสาร์ ตัวใหญ่กำลังอ้าปากจะกินบ้านพริกไทยเรา
เล่าอะไรคะ
เล่านิทานพร้อมชี้ให้เพื่อนเพื่อนเพื่อนดู
เอาพอค่ะคนต่อไปค่ะป่านอยู่ตรงไหนเอ่ย
สายป่านชี้ให้เพื่อนเพื่อนดูก้อนเมฆหนึ่ง
ดูเมฆก้อนหนึ่งค่ะ
ดูเมฆก้อนหนึ่งแล้วเล่าว่าฉันเห็นพญาครุฑตัวใหญ่บินมาจับพญานาค พญา ครุฑมีอำนาจและเก่ง กาจมาก
และเก่งกาจมากนะคะอ้าวหมดได้ยัง เหลือใครเหลือใคร อ้าวเหลือวรกมล
คุณครูคะ หนู
ดูสิคะ
ชี้ หนูดู
เอาอ่านใหม่ค่ะลูก
คุณครูคะ หนู
ดูสิคะ
ดูสิ คะ
หนูเห็น
หนู เห็น ชายคนหนึ่งกำลังชี้
กำลังขี่
กำลังขี่อูฐ จะ
หน้า
เป็น
น่าจะเป็น
น่าจะเป็นคำตรวจ ตรวจทะเล ทรายวรกมลเล่าให้เพื่อนเพื่อนและคุณครูฟัง
อ่านะคะนี่คือเนื้อเรื่องที่เด็กๆจินตนาการขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นจินตนาการครูบอกแล้วว่าคือความคิดที่เกิดขึ้นจากภายในจิตใจของเรานั่นเองแล้วก็สร้างขึ้นมาเป็นภาพให้คนอื่นมองตามว่ามันเหมือนกับที่เราเห็นไหมนั่นเองเหมือนที่คุณครูนำภาพมาให้เด็กๆดูแล้วถามเด็กๆว่าหนูเห็นอะไร แล้วพอคุณครูให้ดูซ้ำย้ำไปอีกทีหนึ่งหนูก็จะบอกว่าเห็นนกเห็นสัตว์เห็นคนเห็น อะไรอีกคะเห็นไดโนเสาร์นั่นแหละค่ะก็คือเขาจินตนาการมาแล้วก็ สร้างเป็นภาพให้เรานั่นเองนะคะทีนี้ ถ้าครูถามว่าตัวละครมีใครบ้าง หนูก็จะตอบคุณครูบอกว่าตัวละครเมื่อสักครู่นี้จากเนื้อเรื่อง อยู่ในห้องเรียนนี้ทั้งหมดเลยตัวละครมีทั้งหมดกี่คน กี่คนคะ อ่าไหนใครทายถูกตัวละครมีทั้งหมดกี่คน หกคนใครบ้าง กรลักษณ์ พี่แสนสายป่านพริกไทย วรกมล อิสริยาครบยัง แล้วตัวละครอีกอีกตัวหนึ่งหายไปไหน อ้าวคุณครูเพราะฉะนั้นตัวละครมีทั้งหมดกี่ตัว เจ็ดตัวนั่นเองนะคะจากเรื่องทีนี้ ถ้าคุณครูถามต่อว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ไหน ที่ไหนคะ
ใต้ร่มไม้
ใต้ร่มไม้ที่ไหนคะ ในโรงเรียน วังไกลกังวลนั่นเองเวลาเกิดขึ้นเวลาตอนไหน ตอนบ่ายนั่นเองเห็นไหมคะเขาโครงเรื่องมาแล้วตัวละครได้แล้วเวลาได้แล้วสถานที่ได้แล้วทีนี้เหตุการณ์ เหตุการณ์เกิดขึ้นมาต้นเรื่องก็คือเป็นยังไงคะคุณครูจะพาเด็กๆไป ดูนิทานจากท้องฟ้าแล้วมีหนุ่มหล่อถามขึ้นมาว่า ไม่เห็นมีนิทานเลยมองขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วก็ยังไม่เห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นคุณครูก็เลยบอกว่าให้ดูดีๆสิมันจะมีภาพเกิดขึ้นนั่นเองแล้วอิสริยาก็บอกว่า หนูเห็น หนูเห็นอะไรคะ นางฟ้า ใส่มงกุฎ เพชรกำลังเหาะมาด้วยอ่ะแล้วพี่แสนเห็นอะไรคะ อะไรคะ ขอเสียงดังๆ อ๋อ นกอินทรีพาสุนัขไปเที่ยว เหยี่ยวหรือนกหรือนกอินทรี นกอินทรีเมื่อกี้พี่แสนอ่านนกอินทรีแล้วจะเป็นเหยี่ยวได้ยังไงอ้าวต่อไปวรคมลวรคมลเห็นอะไรคะ เห็นอะไรลูก เห็นตำรวจกีอูฐพริกไทยเห็นอะไร อ่าเห็นไดโนเสาร์กำลังจะกิน บ้านใช่ไหมคะสายป่านเห็นอะไร เห็นอะไรนะคะ พญาครุฑกับพญานาคกำลัง ท้าตีท้าต่อยกันอยู่ ไม่ใช่กำลังสู้รบกันอยู่นั่นเองนะคะอันนี้คือภาพจินตนาการ ถ้าคุณครูให้เด็กๆเล่าย้อนกลับเล่าได้ไหมคะ ได้ไหม ได้ไหม ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ อ้าวได้ทีนี้ เล่าได้แล้วตอบคำถามคุณครูได้หรือเปล่าเอ่ย อ่ะถ้าอย่างนั้นเลยลองฝึกทดลองเล่าดูดีกว่าตัวละครคุณครูไม่เอาแล้วนะทีนี้คุณครูจะเอาคนที่นั่งฟัง คนที่นั่งฟังสายป่านเอาไมโครโฟนมาให้คุณครูค่ะ อ้าว คราวนี้แหละให้เล่าย้อนกลับ อ่า ต้องยาหยาย่าหรือเปล่า ใครแพ้ต้องเล่า ได้ไหมคะ โอ้โหถึงขนาดนั้นเลยเหรอ ซื้อไปซื้อน้ำปลาตาหัวสิงนั่นเหรอ อ้าว เอาอย่างนี้ดีกว่าครั้งเดียว อ้าวยืนขึ้น จับ